สบายดีเนาะสบายดียามแรงเนาะอ่ามือนี้ห้อห้องตีได้เมื่อละเก็บกระเพาะกาแฟแล้วแล้วเนาะอ่าได้ดำตาสองตาอันนี้เป็นกกมักจันเนาะอายามนี้มันจะซุกเลยเนาะแล้วกระสีได้เมื่อเนาะอืมย่างเมื่อเนาะแบกกาแฟเมื่ออาสบัดีเนาะตาผู้ได้ท่ว่าเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซองน้ำสมฉันแนลเด้อ สวนกาแฟเนาะทางมุมนี้จะเป็นสวนของในบ้านเพิ่นซอยหอ้ามมีรถเนาะ มาลุงตุ้งติงอ่ะเจ้าเลยเจ้าเลยเออันนี้เป็นสวนเขาเจ้าเนาะ ปัจจุบันนี้มากาเฟาก็เริ่มสุกแหละเทละเล็กเทละน่อยนอกแล้วก็จะเล่มไป

ๆๆๆสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะบานฮอเทื่นแหละสิัดคลิปใหม่ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามใน่เดอ้อ